เมื่อวันก่อนนะคะก็มีลูกค้านะคะสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องตัว Flash Drive ที่ไปเสียบในเครื่องเสียงของตัวรุ่น Corolla Cross นะคะ แล้วเพลงไม่เล่นนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจะมาบอกว่าเราทำยังไงบ้างนะคะ ให้ลูกค้านะคะนำตัว Flash Drive นะคะ ไปเสียบเข้าที่คอมค่ะ แล้วเข้าไปที่ตัว Format นะคะ ให้เปลี่ยนให้ Format เป็น FAT สามสิบสอง นะคะ แล้วก็ Format ใหม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้นำข้อมูลนะคะของเพลงเนี่ยลงไปใหม่ค่ะ แล้วเราก็นำไปเสียบที่เครื่องเล่นได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น Flash Drive ที่เรา Format นะคะ เป็น FAT สามสิบสอง แล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองเสียบให้ดูค่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าทำตามอย่างที่บอกนะคะ เราก็จะสามารถเสียบแล้วก็เล่นได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้รถนะคะ หรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยว Toyota ธนบุรีนะคะ จะหาคำตอบมาให้ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ